เปิดประตูหน่อยครับ
มาอ่านมานี่หน่อย
เอาที่
อ่านพี่ตำรวจนะ
โอเคครับพี่
ไอ้ไอ้จำพี่ได้ไหม
จำได้ครับ
โอเคนะเดี๋ยวพี่ก่อนพี่อะไรนะพี่ขอค้นตัวก่อนนะ
ได้ครับ
โอเคน้อง เกมอีกแล้วเหรออืม
เกมครับ
อยู่ในห้องกับใครอยู่ในห้องกับใคร
ไม่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวใช่ไหม
ครับคนเดียวไม่มีอะไรครับ
ทำอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ
ทับทิมต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน
ครับก็30พี่
ข้อหาเดิมนะร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแล้วก็พ่วงพรบคอมด้วย
ครับพี่
ยัง
มาเดี๋ยวค่อยๆไป
ทำอยู่ปะเนี่ย
รองเท้า
ไม่ครับพี่
มาโอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยืนพี่ก่อน นะเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยนะทำอะไรอยู่
เดี๋ยวเราพาเดินดูห้องก่อนมานี่มานี่เรามานี่มาดูคอมก่อน
ไป
เราทำอะไรอยู่
อืมลง
ทำอะไรเนี่ยไม่มีอะไร
มานี่มานี่
เล่นเกม
เล่นเกมครับไม่มี
นะ นี่เราโพสต์เองเหรอภาพนี้ นะเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขเฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่ใช่ เฮ้ย มึงอย่าเลิกเป็นคนดีดิวะ
หายครับพี่
รอ
แล้วไปเอาบัตรคนอื่นจากไหนจากเนี่ยจากที่คุยกันใน
ใช่ครับ
Discord อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ในไม่ครับในรูปแบบบัตรประชาชนหายอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ใช่ครับบัตรประชาชนหาย
อ๋อ
โอ้
สั่งของเซเว่นเหรอหรือลงไปซื้อเอง
ครับของเซเว่น
เนาะ
ขออนุญาตนะครับ
เออ
ขอนแก่นมันไปหลายที่ครับพี่
เหรอ
นั่นไง
ภาคเหนือภาคใต้ได้ไหมนะ
เหนือไม่ได้ไป
อ๋อแล้วใต้ไปอยู่ใช่ไหม
ใต้ก็ไม่ได้ไปพี่ ยังครับเดี๋ยว
340
ก็กินเดี๋ยวหาให้กิน